สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ กรี๊ดอะไร ทำไมฮะ กระแทกโดนหน้าหรือยังไงครับผม โอเคครับผม ขอแนะนำตัวก่อนนะฮะ Bright AF9 ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ ดีใจมากครับผมที่ ขอบคุณทางเลโซน่ามากนะที่ให้โอกาสมาร้องในวันนี้นะครับก็ได้มาเจอศิลปินมากมายนะครับ ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะฮะวันนี้ยังขน AF เนี่ยมาทั้งหมด3คนครับผม จบจาก AF ปุ๊บ มีวงไมล์แล้วก็ Tattoo Color ด้วย อยู่รอกันนะครับผมรับรองว่าจัดเต็มแน่นอนสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะ วันนี้นะครับก็ ปกตินี่ทุกคนจะเห็นไบค์ มากับแบบไปอีเวนต์ต่างๆอะไรอย่างนี้ก็จะขนแบบ backing track ไปใช่ป่ะ วันนี้ขนวงมาฮะวงมโหรีเลยครับผม ขนมาจากบ้านเลยฮะ นี่วงนี้เขาพิเศษอย่างนึงครับรับแต่งานวัดนะฮะบอกไว้ก่อน เราเล่นครับเราเล่นหน้าตาดีอย่างนี้จะเป็นอย่างนั้นได้ไงใช่ไหม ครับผมก็ สำหรับเพลงต่อไปนะฮะ เดี๋ยวไปร้องจบเพลงหน้าปุ๊บเดี๋ยวมีขึ้นมาอีกขอจบขั้นก่อน สำหรับเพลงต่อไปก็เป็นซิงเกิลแรกนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยละกันกับคนที่ยังไม่รู้จักเชื่อว่ายังไม่รู้จักเยอะเลย กับเพลงนี้ฮะอย่าเพิ่ง say no ครับ